ที่นี่คำว่ากระพันกระพันก็คือคงกระพันชาตรีคงกระพันชาตรีนี่ใช้กันทุกภาษา,ามีคำพูดในทุกภาษาคงกระพันทนต่ออันตร,รายทนต่อการทำลายใช้ <c oughs> ว่าคงกระพัน ในภาษาคนก็คงกระพันต่อสาสตราอาวุธยิงไม่ข้าวฟันไม่ออกนี่เรียกว่าคงกระพันก็คืชอบกันมากศึกษากันมากก็เรียนกันมากแต่วันนั้นมันเป็นภาษาคนคงกระพันอย่างนั้นในภาษาคนจริงบ้างเท็จบ้างอะไรก็ไม่รู้แต่ถ้าว่าคงกระพันในภาษาธรรมแล้วมันก็คงกระพันต่อการวีคั้นของกิเลสและความทุกข์ กิเลสบีบขันไม่ได้เรามีธรรมะพอต่อสู้การบีบขั้นของกิเลสอย่างนี้เราคงกระพันต่ออาวุธของกิเลสต่อการบีบพันของกิเลสวิจะเ,เลยไปถึงความทุกข์ก็ได้คงกระพันต่อความทุกข์อย่างที่พูดไว้เสมอว่าตา,าตาตา,าตาเช่นนั่นเองเน,นี่เครื่องรางที่ทำให้คงกระพันที่สุด ทิเลยโลหน้ามาก็เห็นเช่นนั่นเองก็ไม่หลงรักหลงโกรธความทุกข์มาก็เช่นนั่นเองไม่สุขไม่ทุกข์มีความคงกระพันอย่างยิ่งด้วยถือธรรมะสูงสุด <c oughs> ในพระพุทธศาสนาคือคําว่าตทัตตาตทัตตามันก็เป็นอันเดียวกับสุญญาตาอิทัปปิยาตาจะรู้เรื่องนี้แล้วมันก็ไม่มีอะไรมาทําให้เป็นทุกข์ได้ ไม่มีทำอะไรมาเป็นทุกข์ได้นะั่นคือการคงกระพันจะใส่ชาตรีก็ไปด้วยกันได้คงกระพันชาตรีอะไรมาทําให้เป็นทุกข์ไม่ได้ในภาษาคนก็ทนต่ออาวุธธรรมดาสามัญในภาษาธรรมก็ทนต่อสิ่งร้ายตาดที่สุดคือกิเลสและความทุกข์